วัดสว่างวิทยาราม เป็นงานฉลองอุโบสถ เตรียมงาน งานฉลองอุโบสถผูกพัทธสีมา เนี่ย ที่ 4 5 6 อ๋อ เมษายน 4 ถึง 5 เมษา 4 ถึง 6 เมษายน บ้านโนนคา ตำบลหันนางาม อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู พระบุญฉลองอุโบสถ วันที่ 4 ถึง 6 เมษายน อันนี้มาเบิ่งเพิ่นเตรียมการเตรียมงาน กำลังงามแล้ว จัดสถานที่ต่างๆ งานฉลองอุโบสถงานใหญ่ วัดจะแคบไปนิดนึง ใส่เมษา ก่อนสงกรานต์คนก็สิหลายอยู่ดอก แต่มันสงกรานต์คนสิบ่หลาย อันนี้ซุ้มแม่นางธรณี หม่องผ้าขาวม้า โซ่ผ้าขาวม้า ต้นโก มุมน่ารักของวัดเพิ่น น้ำตก เตรียมการเตรียมงาน มุมเพิ่น เตรียมงาน ร่วมโดยช่วยกัน ชาวบ้าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ออกมาซอยกัน ทางนี้คือกัน เลาะเบิ่ง อันนี้ในอุโบสถเนาะ ลูกนิมิตน้อย ตัดหล่นปุกเลยนี่ ลูกนิมิต ปึ๊บ นี่ โอ้ หลาย หลายลูกแล้ว โอ้ โอ้ วันไม้ บ่แม่นตัวนี้ ปูน ปูน เสาความสว่าง โอ้ อุโบสถสมัยใหม่ สมัยใหม่ก็หมายความว่าหน้าต่างเพิ่นมีกระจก อ๋อ กระจกครอบไว้ซื่อ แล้วก็หน้าต่างไม้ โอ้ อุโบสถลอด นี่ เขาเจ้าเฮ็ดหม่องลอดได้ นี่หม่องลูกเอกตกลงมา ตึ้มลงนี่เลย ลูกเอก นี่จากใต้พื้นอุโบสถเด้นี่ ในหลุม หลุมลูกนิมิต ใต้โบสถ์ ใต้โบสถ์ เออ เฮ็ดดีเว้ย นี่เพิ่งเห็นอุโบสถ อุโบสถลอด โอ้ ติดฮอตแอร์ ดีดีดี เป็นวัดติดอำเภอศรีบุญเรืองเลย นี่ตัวเมืองเลยนี่ ข้ามไปนี่ก็เป็นตลาดแล้วอยู่ในตลาดศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู นี่ทางหน้าอุโบสถ พญานาค พญานาคสี่เหลี่ยม สร้างด้วยพลังศรัทธา อุโบสถ 1 2 3 4หน้าต่างแต่ว่าน้อย1โอ้3หน้าต่าง1 2 3 3หน้าต่างแต่ว่าทางในน้อย น้อยๆแปรๆโอ้ บ่กว้างเด้ วาดฝาผนัง นี่ว่างั้น อึบ โอ้อันนี้หม้อง ผ้าไตร ยามตอนเพิ่นมาวางผ้าไตรทางใน อุโบสถแล้วก็เดี๋ยว ไหลลงนี่ อุโบสถ สดสวยงดงาม สาธุ ข้างหน้า โอ้มันสิเป็นอาสน์สงฆ์ อาสน์สงฆ์คือน้อยจัง คือบ่ทันแล้วเนาะบ่ใกล้งาน นี่ก็มีนาเมษาอีก บ่โดนดอก ใกล้แล้ว ใกล้ถึงวันงานแล้ว ศรัทธาความเชื่อมั่นศรัทธาความเลื่อมใส ชาวพุทธเฮา อันนี้เขต เสีมา นี่ เบิ่ง โอ้ เห็นระฆังก็ตีไปซั่นละ งานฉลองอุโบสถ ร่วมด้วยช่วยกัน เบิดบ้านครับ สอยดาวลุ้นโชค อันนี้หม่องเขาไปสอยดาว เขาเจ้าสิเฮ็ดหม่องตักเอา นี่อ่างน้ำ นี่เขียง รางวัลสอยดาว นี่ทางเข้ามาอีกทางหนึ่ง
เก็บภาพใหญ่จาน
<laughs> เก็บภาพพอ เอามาเบิ่งครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกกัน วัดสว่างวิทยาราม มาเอาบุญนำกัน อยู่อำเภอศรีบุญเรืองนี่แหละ ตรงกับศรีบุญเรืองน่ะ ในที่ 6 เมษายน บุญฉลองอุโบสถ สาธุ